สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดเจาะสี่ตัวสามตัวและสองตัวนะคะ ชุดเลขในตารางนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะรับชมรับฟังแนวทางต่อนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของรอบที่ผ่านมานะคะ รอบวันที่สิบห้านะคะเดือนสิบสองนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางตัวไหนเข้าบ้างหลุดตัวไหนบ้างเนาะ แนวทางลาวพัฒนานะคะจะออกหกแปด เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ดนะคะชุดหกตัวนะคะ ชุดสามตัวบนนะคะก็จะเป็นสี่ เก้า เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า มีสี่มีเก้ากับสี่นะคะเจ็ดไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า สองตัวล่างนะคะชุดสี่ตัวจะออกเก้ากับสี่นะคะอ่าห้ากับสี่โอ้ยแอดเป็นอะไรเนาะวันนี้ ห้ากับสี่นะคะพี่น้องจ๋าห้าสี่นี่ก็จะได้ล่างชุดสี่ตัวนะคะแปดเก้านะคะก็จะได้ ชุดหกตัวนะคะทางสปปลาวนะคะ มาดูนะคะตัวไหนได้ตัวไหนบ้างเนาะ ชุดสี่ตัวนะคะก็ยังคงไม่เข้านะคะ สี่ตัวก็จะเป็นห้า สี่ เก้า เจ็ดนะคะ ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า ชุดสามตัวนะคะ สี่ เก้า เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า แอดไม่มีไม่มีเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าไม่มีเจ็ดเนาะมีเก้า สี่ สองนะ ก็ ยังไม่เข้านะคะชุดสามตัวเนาะ มาเข้าชุดสองตัวเด่นนะคะสองตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋าก็จะเข้าสี่ห้าล่างนะคะ สี่ห้าล่างนะคะแอด ได้ชุดสี่ตัวนะคะพี่น้องจ๋าชุดสี่ตัวนะคะ ห้าเก้านี่ก็จะเป็นชุดห้าตัวนะคะบางเว็บนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเอฟแอดก็ ก็เอาแค่ห้าสี่นะคะบางเว็บก็แปดเก้านะคะแอดจะเน้นสอง สอง สองตัวนี้นะคะเป็นล่างนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนเก้าเจ็ดนี่ก็จะเป็นบนนะคะพี่น้องจ๋ามาดูสายวิ่งสายรูดกันเนาะ ห้ากับสี่นะคะหนึ่งไม่มาเนาะขอโทษด้วยนะคะ อ่าเก้าก็มานะคะก็ยินดีด้วยด้วยนะคะด้วยด้วยสองเด้งเลยเนาะ ถ้าเอาเก้าเนาะถ้าเอาเก้าก็จะได้ อ่าทั้งเก้าเจ็ด บนนะคะแล้วก็แปดเก้า ล่างทางสปปลาวด้วยนะคะ ใครได้ตัวไหนไปก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับช่องทางนะคะสนับสนุนช่องเดี๋ยวแอดทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวจะตั้งไว้ให้นะคะ จะจะวางไว้ให้เนาะก็ไปลุ้นลุ้นกันต่อเนาะยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ โอ้ไฟแจ้งจัง มาดูกันนะคะของวันที่ สิบเจ็ดนะคะวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ ก็ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้นะคะท่านที่ไม่ประสงค์ออกออกนามนะคะ สำหรับท่านที่ส่งมาอยากมาเป็นสิ่งของนะคะก็ได้เช่นกันนะคะส่งมาเป็น อ่า น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะ อ่าวันที่สิบเจ็ดนะคะ เดือน สิบสองนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ มาจากทางไกลนะคะทางสปป.ลาวเลยนะคะพี่น้องจ๋าสองกล่องนี้เนาะ มาจากทางไกลมาก กับแอดเพียรพารวยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ก็ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เสียงแหบนะคะ มาดูนะคะ เลขในตารางนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมีศูนย์นะคะ มีหก มีสี่นะคะ มีเก้ามีเจ็ด มีสามนะคะ สี่ตัวนะคะ เจ็ดนะคะสามารถจับเองได้นะคะไม่ต้องตามแอดทุกตัวก็ได้นะคะเอาที่ใจรักและใจชอบนะคะ เจ็ดศูนย์หกเก้านะคะ เก้าเจ็ด หกสี่นะคะสำหรับชุดสี่ตัวเนาะ ศูนย์หกเก้านะคะ เจ็ด ศูนย์หกนะคะ เจ็ด หก เก้า เจ็ด สี่ หก ศูนย์ สี่ หก นะคะ เอาแค่ห้าชุดเนาะรอบนี้นะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าแอดก็ จับเยอะก็ไม่เข้านะคะ เอาเอาตามในตารางเนาะถ้าท่านใดจับ ได้นะคะ จับได้ก็ได้ไปเนาะเพราะว่า บางตัวบางบางบางทีแอดไม่มีดวงเนาะ ถ้าแอดไม่มีดวงเจาะยังไงก็ไม่เข้านะคะ แต่พี่น้องบางท่านนะคะ เข้ามารอบแรกนะคะ มาดูในตารางก็ได้เลยเนาะก็ อ่า ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะว่า ได้ไปเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ ชุดสองตัวเด่นนะคะ ชุดสองตัวเด่นนะคะก็จะมี หกเก้านะคะ หกเจ็ดนะคะ หกสี่ ดูแอดเขียนเจ็ดหกสี่ แอดมาเขียนเจ็ดสี่หกดูดูพี่น้อง คนจะเป็นไปเนาะพี่น้องไปกลับออเดอร์ ไปกลับออเดอร์พี่น้อง หกสี่นะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เก้าศูนย์นะคะ เจ็ดเก้านะคะ สี่สาม สี่เก้านะคะแอดก็เป็นเบอร์เบอร์แล้วเนาะนอนดึกนะคะ อ่าได้ตัวชอบแล้วนะคะไปกลับนะคะ บนล่างนะคะ แอดก็ กรีดยางด้วยนะคะนอนดึกด้วยนะคะพี่น้องจ๋าก็เลยเป็นเบอร์เบอร์เนาะ แต่ตัวเลขก็ยังคงเข้าดีอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเบอร์แล้วไม่เข้านะคะเบอร์แบบเข้าเนาะ เบอร์เบอร์แบบเข้าแบบตลกตลกนะคะ โอ้ยเนาะแอดกระได พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของแอดเนาะแต่ว่าสี่ตัว ยังไม่เคยแตกนะคะพูดไปตามความเป็นจริงเนาะสี่ตัวยังไม่เคยแตกนะคะแต่สามตัวแตกบ่อยแตกบ่อยนะคะก็ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ แอดชอบนะคะเจ็ดศูนย์หกเก้านะคะสำหรับชุดสี่ตัวเนาะ ความชอบแต่ละคนนะคะแต่ละบุคคลนะคะไม่เหมือนกันเนาะ ศูนย์หกเก้านะคะตัวชอบนะคะ เจ็ดหกเก้านะคะ เจ็ดศูนย์หกนะคะพี่น้องจ๋า ชุดที่ชอบนะคะสำหรับชุดสองตัวเด่นนะคะ หกเก้าเก้าหกนะคะ หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ หกสี่สี่หกนะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ เจ็ดเก้าก็ยังคงชอบอยู่นะคะพี่น้องจ๋ารอบที่แล้วมาเก้าเจ็ดนะคะรอบนี้อาจจะมาเจ็ดเก้าก็ได้เนาะ อ่ามาได้ทั้งบนและล่างนะคะพี่น้องจ๋าถ้าท่านใดชื่นชอบก็จดแคปไว้เนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะในวันที่สิบเจ็ดนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับ ท่านที่ถามมาเนาะนี่ นะคะ ถ้าไม่ประสงค์ที่จะโอนมานะคะพี่น้องจ๋าก็สามารถเอาตามชื่อที่อยู่นี้ได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า ก็ลงชื่อให้แอดด้วยเนาะเขียนชื่อให้แอดด้วยนะคะจะได้ชื่นใจเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับท่านที่อยากจะประสงค์โอนมาก็ขอขอบคุณก่อนนะคะล่วงหน้าเนาะ ถ้าท่านใดไม่ประสงค์ก็ไม่เป็นไรนะคะน้ำใจเล็กๆนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ